สมัคร
ครับผมมีอะไรอีกเนาะ
ได้ข่าวว่า ขายหนังขายยาไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
แล้วหนังขายยากับ
อยู่
ไอ้หนังกลางแปลงมันแตกต่างกันยังไงอ่ะ
หนังกลางแปลงคือหนังขายยาเนี่ย
มันประกาศเหมือนกันไหม
มันก็ ไม่เหมือนพี่ไม่เหมือน
กลางแปลงก่อนกลางแปลงกลาง
กลางแปลงก็คือหนังขายยาที่จะเอาหนังเก่าๆมาฉายที่หมดสัญญาแล้วแต่หนังที่
ครับ
ปิดวิกอ่ะเขาจะเอาหนังใหม่ๆพวก มาล้อมผ้า
อืมล้อมผ้า
เขาเรียกว่าปิดวิกครับ
ปิดวิก ปิดวิกอะ
ปิดเรียกคือหนังล้อมผ้า แต่สมัยก่อนเนี่ย
คุณให้พูดให้ผมเข้าใจด้วยเลยล้อมผ้าคือว่า
เอางี้ประกาศไม่เหมือนกัน
ประกาศได้เหมือนกันแล้วขายยาขายยา
เออเอาขายาก่อนใช่ไหม
เออขายยาขายยาไง
อ่า ขายาก็ เจริญสุขสวัสดีครับพี่น้อง
อ๋อขายยาโอ้
เออเขาจะพูดคำนี้กันเจริญสุขสวัสดีครับพี่น้องสำหรับเราค่ำคืนนี้มีหนังขายยารั่วหนังกลางแปลงมาฉายที่สนามลานวัดบ้านเราเออก่อนที่ท่านจะลงจากบ้านจากเรือนก็อย่าลืมนะครับสิ่งละคนละน้อย หรือว่าเงินใส่พกใส่ห่อติดไม้ติดมือมากันด้วยเอามาคนละเล็กคนละน้อยคนละ400-500ก็พอ
อ๋ออย่างนี้ขายยา
ใช่เผื่อพี่น้องมานั่งดูหนังฟังดูยาฟังการโฆษณาถ้ายาขนาดใดขนาดหนึ่งตรงกับโรคกับพี่น้องกันแล้วก็จะได้ซื้อไว้หาประจำตู้บ้านประจำตู้ยาของท่านนี่เออนี่คือ
โอเค แล้วถ้าปิดวิกล้อมผ้ายังไง
เออ ถ้าปิดวิกล้อมผ้าจะประกาศยังไง
ประกาศยังไง ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
อ๋อ
เดี๋ยว โปรแกรมทองพิเศษสุดสำหรับโปรแกรมทองพิเศษสุดรับค่ำคืนนี้อย่าลืมนะครับพี่น้องณที่สนามโรงเรียนเพราะว่าหนังใจเนาะ
เออต้องล้อมผ้าเออ
เออณที่ เวสนามโรงเรียนคืนนี้ครับเป็นโปรแกรมทองพิเศษสุดสำหรับท่านเลยครับคืนนี้หลังจากท่านเสร็จจากภารกิจการงานภายในบ้านกันแล้วก็จูงเอามือบุตรชูมือหลานประสานเอามือแฟนควงแขนเอามือที่ดาเดินไปณที่สนามโรงเรียน
อืม
ผลงานของสนองภักดีวิจิตรแต่ก่อนทำพ้นลอยฟ้าครับสนุกสนานบูมันเฮฮาสายควบคู่กับผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะหลิวเตอร์หัวประมาณเนี้ยตั้งแต่สมัยนั้นน่ะ
อ๋ออ๋อนั่นล้อมผ้า
ครับเขาเรียกว่าล้อผ้า
อ๋อกับขายยานี่ไม่เหมือนกัน
ครับ
ประกาศไม่เหมือนกัน
ครับครับไม่เหมือนเกิดทันไหมล่ะ
อ๋อ โอ้ยผมเกิดไม่ทันมั้ง ผมเกิดไม่ทันพี่
ครับสนุกสนานครับคลิปที่ครับมวนๆครับคิดถึงอดีตครับคิดถึงอดีตครับ
ครับผมมวนๆครับ ครับผม ครับผม
เออตั้งสมัยก่อน
โอเคนะ
โอเค
เออ